กระทรวงวัฒนธรรมจัดพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติยกย่อง ชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น 253 แห่ง ขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมสังคมไทยเป็นสังคมคุณธรรมค่ะ นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่า คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570
ได้ สร้างขึ้นนะคะตั้งแต่ปีพุทธศักราช
อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากร
คณะสัตยาญาติโยมพุทธศาสนิกชน สำหรับทางวัดสิริชัยเจริญร่วมกับหน่วยงานเทศบาลตำบลโนนสัง ขอเชิญชวน คณะสัตยาญาติโยมร่วมงานประเพณี สืบสานวัฒนธรรม กับชุมชนชาวอำเภอโนนสัง
กดไลค์ในเฟซก็ได้
ยกมือไหว้ วันทาสา กา ลาด้วยจิตใจ
บ่าวสีบุญเรืองเมืองผู้กล้าหาญ
พวกดิฉันเดินล้วนมา จากเคหา ท่าเรือคำจา เคหา ท่าเรือคำ ท่าเรือเป็นบ้านเกิดบ้านประเสริฐคือท่าเรือคำ บ้านเมืองของเรานั้น ไม่สงบขาดสามัคคี แต่แก เป็นหลายฝ่ายสายเลือดไทย มีหลายสี
ฮักกันนาสัญญากันไว้อย่าปาอย่าไหลกันเด้ออย่าปาอย่าไหลดอกกันลาเด้อ จีมาลีตีอยู่
โดยมีเป้าหมายให้คนไทยมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรมเพิ่มขึ้น มุ่งสู่สังคมคุณธรรมที่คนไทยอยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม และดัชนีคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู
เคยเห็นภาพอย่างนี้ไหมหมายถึงว่า
ไม่เคย ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของศรีบุญเรืองครั้งแรก
บรรยากาศของอำเภอศรีบุญเรือง จัดงานพิธีเปิดในวันนี้พิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ของชาวอำเภอศรีบุญเรือง ซึ่งทุกคนก็มีจิต เลื่อมใส ศรัทธา ในบุญบารมีของรัชกาลที่ 5 ซึ่งในเย็นวันนี้ก็จะมี พิธีพุทธาภิเษกและซึ่งไม่มีปรากฏการณ์ใน ที่ไหนมาก่อน
จัด งานนะครับสำคัญของชาวอำเภอศรีบุญเรือง เนื่องในโอกาสสถาปนาอำเภอครบรอบ 60 ปีนะครับก็คืองาน พุทธาภิเษกพุทธศรีบุญเรืองพระพุทธรูปประจำอำเภอ กับงานเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีบุญเรืองทุกภาคส่วนโดยเฉพาะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษา สมาชิกสภาท้องถิ่น ตลอดจนพ่อค้าคหบดีชาวอำเภอศรีบุญเรืองนะครับและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีบุญเรืองทุกหมู่เหล่านะครับ2 วันที่ผ่านมานั้นนะครับเราได้แสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเราชาวอำเภอศรีบุญเรืองได้มีความสมานสมัครสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวจากการร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะวันที่ 23 พิธีบวชชีพราหมณ์พุทธาภิเษก เรามี คนที่ ร่วมทำบุญบวชชีพราหมณ์เกือบ 2,000 ท่านนะครับซึ่งเราทำพิธีพุทธาภิเษกตลอดทั้งคืนนะครับไปเสร็จสิ้นตอนตี 5ก็สำเร็จลงอย่างสวยงามเพราะความร่วมไม้ร่วมมือ ของพ่อออกแม่ออกนะครับแม่ขาวของเรานะครับส่วนช่วงเช้าวันนี้นะครับมี คนมาร่วมงานนะครับอย่างคับคั่งนะครับพื้นที่ที่เราเตรียมไว้สนามบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับดูเล็กไปในพริบตานะครับก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือโดยเฉพาะท่าน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้องชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านพี่น้องนางรำนะครับที่มาฟ้อนรำบวงสรวงนะครับซึ่งถือว่าความสำเร็จในครั้งนี้นะครับเป็นความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีบุญเรืองทุกภาคส่วนที่เราได้มาร่วมจารึกประวัติศาสตร์ร่วมกันในการที่เรามี3สถาบันหลักของชาติก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่พวกเรา ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางในการบริหารราชการแผ่นดินของอำเภอคือที่ว่าการอำเภอ
เพื่อพัฒนาประเทศให้มั่นคงในมิติด้านคุณธรรม เป็นหลักยึดถือและปฏิบัติ รวมทั้งพัฒนาคุณธรรมในสังคมไทย ให้ปรากฏชัดและเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน เลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ได้จัดพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567
ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พ้นบ่วงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้รุ่งเรืองในการงาน ให้พบพระศรีอานชีวิตนะครับ หลังจากทำบุญตักบาตรแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับอยู่ด้วยกันให้จบพิธี ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์นะครับของอำเภอศรีบุญเรืองนะครับปีนี้เราได้ น้อมใจ
รู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านนายอำเภอศรีบุญเรือง
ทิสายะ จะมหาราชา โอโอโอโน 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 โอโนโอ โน
เก ปุคเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคป
บัตรตัวแล้วให้สภาพแวดล้อมของเราในประเทศไทยเราอยู่ด้วยกันอย่างแบบมีความสุขแล้วก็เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้คนแบบอยากจะอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์นะ